Good morning and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าว ประเสริฐ
And what a privilege it is to bring the Word of God to you each day.
และรู้สึกว่าเป็นสิทธิพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ที่เรามีโอกาสได้นำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับทุกๆคนทุกๆวัน
And we hope that our ministry, our teaching is helping you in your walk with God.
เราเองก็หวังว่าภารกิจรับใช้ของเราตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์เป็นพระพรในการที่ทำให้คุณดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ
So thank you for tuning in today.
และขอบคุณมากที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
Uh, we're gonna go straight to the verse for the day.
เดี๋ยวเราจะไปดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกันเลยนะครับ
In Romans fifteen four,
ในโรมบทที่สิบห้าข้อสี่
it says, what, for whatever things were written before were written for our learning, that we through the patience and comfort of the Scriptures might have hope.
เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเราเพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและชูใจด้วยพระคัมภีร์
You know, the Christian life is a journey.
ชีวิตคริสเตียนก็คือการเดินทาง
You know, experiencing the plan of God, the will of God, the purpose of God is a journey.
ประสบการณ์ที่เราจะได้รับในแผนการของพระเจ้าในจุดประสงค์ของพระองค์ในการทรงเรียกของพระองค์ก็ถือว่าเป็นการเดินทางด้วยเช่น กัน
You know, we're not gonna see everything God has planned for us overnight.
เราคงไม่สามารถที่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าวางแผนไว้กับชีวิตของเราเนี่ยเพียงแค่ข้ามคืนเดียวได้
It's a day-by-day journey into the plan of God, deeper and deeper.
เพราะว่าทุกๆวันก็คือการเดินทางไปทีละก้าวไปทีละก้าวแล้วก็ก้าวลึกลงไปเรื่อยๆในแผนการของพระองค์
And along the way, we meet obstacles.
ระหว่างทางเราก็อาจจะเจอกับอุปสรรคบ้าง
You know, for, uh, for various reasons, sometimes we don't see the manifestations immediately.
หรือว่าอาจจะด้วยเหตุผลบางประการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นการปรากฏสำแดงเกิดขึ้นแบบทันที ทันใด
And this is why it's so important
และนี่คือเหตุผลว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
that we not only walk by faith,
ที่เราไม่เพียงแต่ต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
but that our faith is enduring faith, patient faith.
แต่ความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่อดทนนานเป็นความเชื่อที่เข้มแข็ง
You know, when we plant a seed in the ground,
เพราะเมื่อเราเอาเมล็ดไปปลูกลงในดิน
it doesn't produce a harvest immediately.
มันก็ไม่ได้เกิดผลผลิตขึ้นแบบทันทีเลย
There's a process, there's a journey.
เพราะมันก็มีกระบวนการมีขั้นตอนมีการเดินทางของมัน
And, you know, if we give up too soon,
แต่ถ้าเรายอมแพ้เร็ว เกิน ไป
you know, we'll not see the harvest.
เราไม่มีทางที่จะเห็นผลผลิตเกิด ขึ้น
If we plant a seed and then within two weeks, if we don't see, if we dig out the seed, then we'll not see the harvest.
ถ้าเราหว่านเมล็ดแล้วก็ปล่อยเวลาผ่านไปสักสองอาทิตย์แล้วเราไม่เห็นผลเกิดขึ้น เราก็ขุดมันมาแล้วเราก็ไปปลูกที่อื่นอีก ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะไม่เห็นผลผลิตใดๆ เลย
We must know that in our journey of faith,
เราจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
in walking out the plan of God for our lives,
ในการดำเนินชีวิตตามแผนการของพระเจ้าสำหรับชีวิตของ เรา
we must exercise supernatural patience.
เราจำเป็นต้องฝึกฝนที่จะใช้ความอดทนอย่างเหนือธรรมชาติ ด้วย
You know, in the Bible language,
ในภาษาพูดของพระคัมภีร์
patience is not just waiting for something to happen.
ความอดทนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอดทนรอให้อะไรบางอย่างเกิดขึ้นสักที
Patience
ความอดทนนี้
is standing in on the Word of God
คือการที่เรายืนหยัดบนถ้อยคำของพระเจ้า
until we see the answer.
จนกระทั่งเราเห็นคำตอบเกิดขึ้น
Patience is
ความอดทนหมายถึง
exercising confidence in the promise of God,
การฝึกฝนตัวเองที่จะมีความเชื่อมั่นวางใจในคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ
even when we don't see the results immediately or in the time we want it, we want to see.
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดหรือว่าตามเวลาที่ใจเราต้องการ
You know, for example, it's our ministry is a journey.
ก็เหมือนกับการทำงานรับใช้ก็คือการเดินทางเหมือนกัน
You know, year after year,
ปีแล้วปี เล่า
you know, God is taking us higher, deeper into what He has prepared for us.
พระเจ้าเองก็นำเราให้ก้าวลึกลงไปเรื่อยๆในสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
You know, we don't see the growth of the ministry as we want to see in the time we want to see.
เราก็ไม่ได้เห็นการเติบโตในพันธกิจรับใช้ในช่วงเวลาหรือเป็นไปตามที่ใจเรา ต้องการ
And sometimes for reasons we don't know.
แต่บางครั้งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
But we do know that God has a good plan for our ministry.
แต่เราก็รู้แล้วก็มั่นใจอย่างเดียวว่าพระเจ้าเองมีแผนการที่ดีให้กับพันธกิจรับใช้ของ เรา
So we need to exercise supernatural patience.
เราก็จำเป็นต้องฝึกฝนที่จะใช้ความอดทนอย่างเหนือ ธรรมชาติ
If faith and patience don't go together,
และถ้าเกิดว่าความเชื่อกับความอดทนของเราไม่ได้ทำงานร่วม กัน
you know, people stop uh, from walking out the plan of God.
ก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยหยุดที่จะเดินต่อไปในแผนการของ พระเจ้า
You know, people stop trusting in God. People stop believing in the promises of God.
ผู้คนเองก็อาจจะหยุดเชื่อแล้วก็วางใจพระเจ้า แล้วก็หยุดที่จะเชื่อมั่นในคำสัญญาของ พระองค์
You know, so patience is a very, very important part of our journey of faith.
ดังนั้นความอดทนก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆสำหรับการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของเรา
Now, how can we develop patience in our lives?
แล้วเราเองจะพัฒนาให้มีความอดทนในชีวิตมากขึ้นได้ยังไง
How can we experience the comfort of God when times uh, seem like, seem like uh, we're not seeing the results immediately?
เราจะได้รับการปลอบใจจากพระเจ้าอย่างไรเมื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ทำไมช่วงเวลานี้มันไม่ได้เกิดในสิ่งที่เราเนี่ยคาดหวังไว้
And God knows that the devil will use those situations
พระเจ้ารู้ว่ามารเนี่ยมันจะใช้สถานการณ์เหล่านี้แหละ
to discourage us and cause us to give up.
และจะทำให้เรารู้สึกว่าท้อใจหมดกำลังใจแล้ววันหนึ่งเราก็จะยอมแพ้
And so God has provided us everything
พระเจ้าจึงได้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับเรา
so that we can have patience and comfort in times of difficulty.
เพื่อที่เรายังสามารถที่จะอดทนแล้วก็ได้รับกำลังใจจากพระเจ้าเสมอในช่วงเวลาที่เราประสบกับความยากลำบาก
Now notice today's verse says,
ให้เรามาดูนะครับว่าข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ได้บอก ไว้ว่า
it says that we through the patience and comfort of the scriptures might have hope.
ก็คือเพื่อเราจะได้มีความหวังโดยความเพียรและด้วยความชูใจด้วยพระคัมภีร์
Notice it is through the Word of God
เห็นไหมครับว่าด้วยถ้อยคำของพระเจ้านี่ แหละ
that we can have patience and experience comfort.
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับกำลังใจได้รับการปลอบใจแล้วก็ความอดทน
In times when we want to give up on the plan of God,
บางเวลาที่เรารู้สึกว่าโอ้อยากจะถอดใจกับแผนการของพระเจ้า แล้ว
give up on the Word of God, give up on the promises of God,
เราอยากจะถอดใจจากคำสัญญาของพระเจ้าแล้วก็จากถ้อยคำของพระองค์
it's actually the scriptures that, that brings patience and comforts us.
แต่จริงๆแล้วด้วยพระคัมภีร์ด้วยถ้อยคำของพระเจ้านี่แหละที่ทำให้เรายังสามารถจะอดทนต่อไปแล้วก็รู้สึกว่าได้รับการปลอบประโลมใจจากพระเจ้า
And, and what happens?
แล้วเกิดอะไร ขึ้น
So that we might have hope.
เพื่อเราจะได้มีความหวัง
In other words, so that we might continually expect the promises of God to work in our lives.
เพื่อเราเองยังสามารถจะคาดหวังต่อไปว่าเราจะเห็นคำสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้นหรือทำงานในชีวิตของเรา
So, so that we might continually have good expectation according to the Word of God.
เพื่อเราเองยังจะสามารถคาดหวังถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเป็นไปตามถ้อยคำของพระเจ้าที่เราเห็นได้
Because that's what hope is.
เพราะนี่แหละคือความหมายของคำว่าความ หวัง
You know, hope is a confident, good expectation.
ความหวังก็คือการที่เราคาดหวังถึงสิ่งดีๆว่าจะต้องเกิด ขึ้น
You know, but if we lose our patience,
แต่ถ้าเราสูญเสียความอดทนตรงนี้ไป
if we don't allow the Word of God to comfort our hearts,
ถ้าเราไม่ได้ยอมให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่จะปลอบประโลมใจเรา
we will lose hope
เราก็จะหมดหวัง
and we'll give up on the plan of God.
แล้วเราเองก็จะถอดใจกับแผนการของ พระเจ้า
All right, so we must stay in the Word of God.
เราจึงจำเป็นที่จะต้องให้จิตใจความคิดของเราอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
Even when you don't feel like listening,
ถึงแม้ว่าคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะฟัง ก็ตาม
you must force your flesh to listen to the Word of God.
คุณก็จำเป็นต้องบังคับเนื้อหนังของคุณให้ฟังถ้อยคำของพระเจ้า
You must force yourself to read the Word of God.
คุณจะต้องบังคับตัวเองให้อ่านถ้อยคำของพระเจ้า
And, and when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบนี้
you expose yourself to the Scriptures.
คุณกำลังเปิดชีวิตของคุณออกเพื่อให้ข้อพระคัมภีร์หรือถ้อยคำนั้นเข้ามาในใจ
And the Scriptures will do what they are designed to do in your heart.
แล้วถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็จะสามารถทำอย่างที่พระเจ้าตั้งใจเอาไว้ได้
You know, supernaturally, you will have patience.
คุณก็จะเห็นว่าอยู่ๆมันก็มีความอดทนอย่างเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น
That you'll become a person who will not easily give up on the promises of God.
แล้ววันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ มั่นคงในคำสัญญาของพระเจ้าไม่ใช่อะไรนิดๆหน่อยๆก็ถอดใจเลิกเชื่อคำสัญญา แล้ว
Of course, if we don't stay in the Word of God,
เพราะถ้าเราเองไม่ปักใจให้มั่นคงในคำสัญญาของพระเจ้า
then the flesh will take over
เนื้อหนังมันก็จะปกครองอยู่เหนือเรา
and we lose our patience.
แล้วมันก็จะทำให้เราหมดความอดทน
And so we need to stay in the Word of God.
เราจึงจำเป็นที่จะต้องอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
You know, this is something that we must do.
เพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเอง
And there will be times when you have to force your flesh.
แล้วมันก็มีแหละบางเวลาที่คุณจะต้องบังคับตัวเอง
You know, Paul said, I beat my flesh under subjection.
เพราะเปาโลบอกข้าพเจ้าทุบตีร่างกายของข้าพเจ้าให้มันเชื่อฟังข้าพเจ้า
You know, there, I believe that Paul experienced the same things we experience.
ผมเชื่อว่าเปาโลก็คงได้รับประสบการณ์ไม่แตกต่างจากเราหรอก
There are times his flesh wanted to give up.
มันก็มีบางครั้งที่ตัวเขาเองอยากจะรู้สึกถอดใจ ละ
There may have been times when he wanted to walk away from the call of God
มันก็อาจจะมีบางครั้งที่เกิดขึ้นกับเขาคือไม่อยากจะรับใช้พระเจ้าอีก แล้ว
or not believe in the promises of God anymore.
หรือว่าไม่ได้เชื่อในคำสัญญาของพระเจ้าอีกต่อ ไป
You know, he even wrote to the, to the church,
เขาก็ยังเขียนไปถึงคริสตจักรด้วย
and because, you know, the church knew that one day Jesus will come back.
เพราะทางคริสตจักรเนี่ยรู้ดีว่าวันหนึ่งพระเยซูจะต้องเสด็จกลับ มา
But some started doubting the return of Jesus Christ.
แต่บางคนตอนนี้ก็เริ่มสงสัยการเสด็จกลับมาของพระเยซูซะแล้ว
And Paul talked to them about being patient in faith.
เปาโลก็เลยคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องของอดทนด้วยความเชื่อ
That he has promised he will come back.
ว่าเมื่อพระองค์สัญญาแล้วพระองค์จะกลับมาพระองค์ก็จะกลับมา
So Paul always encouraged the church
เปาโลเองก็คอยให้กำลังใจกับคริสตจักรตลอด เวลา
so that they can have supernatural patience.
เพื่อที่ทุกคนเองก็จะมีความอดทนอย่างเหนือธรรมชาติเกิด ขึ้น
And so when Paul experienced this, this desire to give up,
และเมื่อเปาโลได้รับประสบการณ์กับความปรารถนาที่รู้สึกอยากจะยอม แพ้
he said, I beat my body under subjection.
เขาก็บอกว่าข้าพเจ้าได้ทุบตีร่างกายของข้าพเจ้าให้มันเชื่อฟังข้าพเจ้า
You know, we cannot let our flesh dictate our lives and our, our thinking.
เราไม่สามารถที่จะมาปล่อยให้ร่างกายหรือเนื้อหนังของเราเนี่ยมานำพาชีวิตของเราหรือความคิดของเรา ได้
You know, uh, forcing ourselves to do something good is not a bad thing.
จริงๆการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ดีมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลยนะครับ
You know, to forcing ourselves to read the Word of God even when we don't feel like.
บังคับตัวเองให้อ่านถ้อยคำของพระเจ้าถึงแม้ไม่รู้สึกอยากจะอ่านก็ตาม
You know, going to church <laughs> even when we don't feel like.
ไปโบสถ์ในขณะที่เราเองก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะไป
Listening to sermons on YouTube or online when even when we don't feel like.
ฟังคำเทศนาผ่านทางออนไลน์ผ่านทาง YouTube ถึงแม้ว่าตอนนั้นไม่รู้สึกอยากจะ ทำ
You know, these are important things.
แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นการบังคับตัวเองในทางที่ ดี
You know, we are, we are putting our flesh under subjection.
มันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องทำเพราะเรากำลังเหมือนบังคับเนื้อหนังของเราให้ ตัวเราเองหรือวิญญาณของเราเป็นผู้ควบคุมเนื้อ หนัง
You know, because the Bible says the flesh is always against the things of the Spirit.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าเนื้อหนังก็จะคอยต่อต้านกับสิ่งต่างๆในฝ่ายวิญญาณ เสมอ
And the devil will always use our flesh, our feelings,
มารมันก็จะใช้เนื้อหนังความรู้สึกของ เรา
you know, to distract us.
ในการดึงความสนใจของเรา ออกไป
And, and what happens? We lose patience.
แล้วก็เลยทำให้เราหมดความ อดทน
You know, we don't have the comfort of the scriptures.
เราไม่ได้มีเหมือนข้อพระคัมภีร์ที่คอยปลอบประโลมใจเรา
And so the key here is this.
กุญแจจากในข้อนี้เลยก็คือ
All right, stay in the Word of God.
ให้เรานั้นน่ะอยู่ในถ้อยคำเอาไว้
Stay in the Word of God.
ให้เราอยู่ในถ้อยคำเอาไว้
And the Word of God
และถ้อยคำของ พระเจ้า
will bring supernatural patience and comfort your heart
ก็จะนำความอดทนอย่างเหนือธรรมชาติให้ทำงานในจิตใจของคุณ และคุณเองก็จะรู้สึกมีกำลังใจ ขึ้น
so that you can have good expectation, confident good expectation every day.
และคุณเองก็สามารถจะมีความหวังถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมั่นใจทุกๆวัน
You know, this verse also says that whatever things were written before were written for our learning.
และในข้อนี้ก็ยังบอกด้วยนะว่าสิ่งที่เขียนไว้ในสมัยก่อนนั้นก็เขียนไว้เพื่อสั่งสอนเรา
You know, you know what happened when Abraham and Sarah became impatient?
คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่ออับราฮัมกับซารารู้สึกรอไม่ไหวอดทนไม่ได้ แล้ว
And they tried to fulfill the promise of God, the plan of God in their own flesh.
แล้วเขาก็พยายามจะทำให้คำสัญญาของพระเจ้าสำเร็จลงด้วยกำลังด้วยเนื้อหนังความคิดของตัวเอง
Abraham ended up having a relationship with Hagar, the maid.
อับราฮัมก็เลยจบลงด้วยการมีความสัมพันธ์กับฮากาซึ่งเป็นผู้รับใช้ ของเขา
You know, from which came Ishmael.
ซึ่งก็เลยทำให้เกิดอิชมาเอ ลขึ้น
Uh, it caused <laughs> all kinds of problems.
ก็เลยทำให้เกิดปัญหาอื่นๆอีกมากมายตามมา
You know, they were not patient.
เพราะว่าเขาไม่อดทน
You know, they tried to fulfill the plan of God in their own flesh.
เขาพยายามที่จะทำให้คำสัญญาของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จลงด้วยกำลังหรือเนื้อหนังของตัว เอง
Instead of waiting on God and allowing God to work out His plan in their lives.
แทนที่เขาจะรอคอยพระเจ้าแล้วก็ปล่อยให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำให้คำสัญญาตรงนั้นเนี่ยสำเร็จลงในชีวิตของเขาด้วยฤทธิเดชของ พระองค์
And I believe eventually they learned. They learned how to walk with God.
แต่ผมก็เชื่อนะว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ว่าเขาควรจะดำเนินชีวิตกับพระเจ้ายัง ไง
And so we see all this. There's so many other stories
เราก็เห็นว่ามันมีเรื่องราวมากมายเลย
uh, that talks about how when people lost their patience,
ที่บอกให้เรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อผู้คนหมดความอดทน
you know, they missed the plan of God.
ทำให้เขาเนี่ยพลาดแผนการของพระเจ้าไปด้วย
And so when we stay in the Word of God,
และเมื่อเราเองเนี่ยอยู่ในถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
we'll have patience.
เราก็จะมีความอดทน
When we want to give up, the Holy Spirit will comfort us
เมื่อเราอยากจะยอมแพ้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะหนุนใจเรา
and we'll always have hope.
แล้วก็จะทำให้เราเออมีความหวังอยู่เสมอ
Amen.
เอเมน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for teaching us today.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ได้สอนเรา
We humble our hearts
เราถ่อมใจของ เรา
and we surrender to the truth.
แล้วเรายอมจำนนต่อความจริง
We thank you for your word
เราขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระองค์
that constantly help us
ที่ คอยช่วยเหลือเราตลอดมา
To walk in your plan.
ช่วยให้เราดำเนินชีวิตตามแผนการของพระองค์
Thank you, Father, for comforting our hearts
ขอบคุณพระบิดาที่วันนี้พระองค์ทรงหนุนจิตชูใจเรา
to keep walking in your promises.
และทำให้เรามีกำลังที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมั่นในคำสัญญาของพระองค์
Thank you for supernatural patience
และขอบคุณพระองค์สำหรับความอดทนอย่างเหนือธรรมชาติ
until we see the fullness of your plan in our lives.
จนกระทั่งเราได้เห็นแผนการของพระองค์อย่างครบสมบูรณ์ในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. We pray you'll have a wonderful weekend. See you again soon.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วเราขออธิษฐานว่าในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เนี่ยคุณก็จะเห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้น แล้วยังไงสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่